สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการทำ quest หลักนะครับ quest หลัก ที่เราจะต้องทำนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเนื้อเรื่องมันจะเดินต่อไม่ได้นะครับ มันจะเป็น quest หลักของ quest หลักของนี่นะครับ ของกัปตันเบรนนะครับ ถ้าเรา ทำตั้งแต่แรกๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำต่อเนื่อง แล้วเราเล่นโดดไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะครับ เนื้อเรื่องมัน จะขาดนะครับ แล้ว quest พอ quest มันขาดปุ๊บเนื้อเรื่องมันจะเดินต่อไม่ได้นะครับ เมื่อเรามาที่เมือง เมื่อเราหนีจาก ทาสมาแล้วครับ แล้วก็เรามาที่เมืองนี้นะครับ border นะครับ แล้วก็เราจะมาเมืองที่2เมลนะครับ หลังจากมาเมืองเวลนะครับ เราจะมาเมืองที่3นะครับ เมืองใหญ่นะครับ เมืองนี้นะครับ เวอร์เวอร์นะครับ แล้วเราก็มารับ quest จาก ริชาร์ดนะครับ พยายามทำ quest ของเขานะครับ นี่นะครับ quest ของเขานะครับ ก็จะมี quest ลิซ่าพวกนี้นะครับ quest นี่ quest อันนี้นะครับ กับ quest อันนี้นะครับ เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ quest หลักๆของริชาร์ดก็คือเราต้อง ออกสำรวจนะครับ แล้วก็ทำ quest ของเมือง ประมาณ3เมืองนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เมืองใหญ่ อันนี้เมืองที่3นะครับ แล้วก็เมืองนี้นะครับ จะมี quest อยู่2เมือง แล้วก็นี่เมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับ อันนี้ quest นี้เราจะมาทำหรือไม่มาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาเราจะได้ เป็นใบ up skill นะครับ พอเราทำ quest เมืองนี้เสร็จนะครับ แล้วเราก็เดินสำรวจมาที่เมืองนี้นะครับ เมืองนี้นะครับ พอเรามาสำรวจถึงเมืองนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรานั่งรถม้าจากเมือง เลดทาวน์นะครับ กลับไปที่เมืองใหญ่นะครับ กลับไปที่เมืองใหญ่นะครับ แล้ว ริชาร์ดจะให้ใบผ่านนะครับ ใบผ่านของเรานะครับ ใบผ่านประตูของเมือง ของเมืองเลดทาวน์นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ผ่านประตูนี้มานะครับ แต่ถ้าเราเล่นโดดนะครับเราผ่านทางล่องน้ำมานะครับแล้วมาทะลุหลังเมืองนี้นะครับ มันมาได้นะครับแต่ว่า quest ของเนื้อเรื่องหลัก มันจะขาดนะครับ หลังจากที่เรา ผ่านประตูจากเมืองเลดทาวน์มาแล้วนะครับเราก็จะ หลังจากเดินลงมาตรงประมาณตรงนี้นะครับ เราจะเจอ ไอ้ร่างเงานะครับภูตดำนะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องต่อนะครับ มันจะบอกให้เรา มาที่เมืองนี่นะครับ จะให้เรามารับ quest จากน้องเสือขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นะครับน้องคนนี้นะครับ เราต้องมารับ quest จากนี่นะครับ ชื่อน้องชื่ออะไรไม่แน่ใจนะครับ หลังจากที่เรา คุยกับเขาเสร็จนะครับ คุยกับ รับ quest จากน้องคนนี้เสร็จนะครับเราก็จะต้องมาทำ quest หลักอีก quest หนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาคุยนะครับ มาคุยกับมหาอุปราชนะครับ ตรงนี้นะครับ พอคุยมหาอุปราชเสร็จนะครับแล้วก็ไปคุยกับผู้ปรึกษา ที่จะเป็นค้นคว้าเกี่ยวกับมังกรนะครับหลังจากคุยเสร็จนะครับ เราจะต้อง วาร์ปกลับมาที่ตรงจุดนี้นะครับ เราจะมาคุยกับน่าจะเป็นแม่เฒ่านะครับ เขาจะแนะนำให้เรานะครับ วาร์ปกลับมาที่เมืองนี้นะครับ เมืองฮาวนะครับ น่าจะอ่านว่าฮาวนะครับ แล้วมันก็จะมีเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นมานะครับมันจะมีเมือง จะผุดขึ้นมาจากน้ำนะครับเป็นเมืองตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าที่ถ้ำตรงนี้นะครับมันจะทะลุมาโผล่ที่นี่นะครับ ตรงนี้เราจะได้เจอ NPC ที่เป็นเผ่าเสือนะครับ เขาจะให้ดาบเรามานะครับ จะเป็นดาบ จะเป็นดาบตัวนี้นะครับ God Band Blade นะครับ หลังจากเราได้ดาบเสร็จนะครับ หลังจากเราได้ดาบจาก NPC ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเดินออกมานะครับ เดินทะลุมาแล้วก็โดดข้ามมาที่ฝั่งตรงนี้นะครับ ตรงที่เราเจอ อุปราชนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราเดินกลับมาตรงนี้นะครับ มาหาเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อเรื่องหลักนะครับ ต้องเล่นมาให้ถึงตรงนี้ก่อนนะครับ พอถึงตรงนี้เสร็จนะครับ นี่เราก็จะไปเพจต่อไปนะครับ
Interested in my wares?
หลังจากเราเอาดาบ
Still waiting on that report.
ให้ มหาอุปราชเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็น quest ตัวนี้นะครับ นี่ครับ พอเราดาบให้เขาเสร็จปุ๊บเขาจะให้เรา มอบ เศษ เป็นคริสตัลของมังกรนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ พยายามอย่าเอาไปขายนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไปแลก กับนักค้นคว้ามังกรนะครับ มันจะได้อาวุธ และชุด เทพๆมานะครับ ไว้ปลดล็อกหลายๆอย่างนะครับ ตรงนี้ห้ามขายนะครับ เอาไว้ไปแลกนะครับ แต่ว่า quest ตัวนี้นะครับ ให้หยุดแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ อันสุดท้ายนี้นะครับอย่าเพิ่งเอาคริสตัลมังกรไปให้เขานะครับ ถ้าคริสตัลมังกรไปให้เขาแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องเราจะเข้าบทสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราออกสำรวจออกล่ามังกรไปก่อนนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ปีกมังกรนี่นะครับ อันนี้ตอนที่เขาแนะนำให้เราไปหาเศษเสี้ยวมังกรนะครับ มันจะมีขึ้นมาโชว์ในแผนที่นะครับว่า มังกรจะอยู่ตรงไหนบ้างหลักๆนะครับ แต่เราไปหาตามพื้นที่ทั่วไปที่เราเจอมังกรก็ได้นะครับ เราจะได้เศษเสี้ยวมังกรมา แต่ quest สุดท้ายนี่อย่าเพิ่งเอาไปส่งให้เขานะครับ จากนี้เราก็ออกสำรวจ ตามถ้ำตามดันไปนะครับ เก็บเลเวลไปนะครับ ส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้ อาชีพสุดท้ายนะครับ แนะนำให้เดิน มานะครับ ถ้าเราเล่น NG 1แล้วนะครับ เราสามารถใช้ดาบ ผ่านประตูหินนะครับ เปิดประตูหินแล้วก็ทะลุมาทางนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มี NG นะครับ ยังไม่มีดาบนะครับ ก็เดินออกมาทางนี้นะครับ แล้วก็ ทะลุถ้ำกอบลินมานะครับมาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเจอเมืองนี้นะครับ มันจะมี quest ให้ทำนะครับน่าจะชื่อ NPC ผมจำไม่ได้นะครับทำ quest ของเขานะครับแล้วเราจะได้อาชีพสุดท้ายมานะครับ แล้วก็จะมีอาชีพหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นอาชีพนักธนูเวทนะครับ เขาจะมี quest ให้เราทำนะครับ แนะนำให้วางเสา warp นะครับไว้ที่เมืองนี้1อันนะครับแล้วก็ไว้ที่เมืองเลดทาวนี้1อันนะครับ ส่วน quest สฟิงค์นะครับ quest สฟิงค์นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับสฟิงค์1ตรงนี้ phase แรกจะอยู่ตรงนี้นะครับมีทำ5ข้อนะครับ ส่วน phase ที่2จะอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่นะครับ มันจะได้ของดีนะครับ พอเนื้อเรื่องหลักถึงตรงนี้ให้หยุดไว้ก่อนนะครับให้เราสำรวจไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเก็บมาได้เกิน15แล้วนะครับ ผมยังไม่เอาไปให้นะครับ ยังไม่เอาไปให้ NPC ตัวนี้นะครับ ถ้าเราให้ปุ๊บเนี่ยเนื้อเรื่อง ช่วงสุดท้ายนี่คือเราต้องทำเลยนะครับ มันจะเป็น เนื้อเรื่องมันจะพาเข้ามานี่นะครับ ก็จะถึงเมืองนี้นะครับ เมืองสุดท้ายนะครับจะเป็นสู้กันสุดท้ายก็จบเลยนะครับ แนะนำให้ ไปฟาร์มหรือว่าไปลุยสำรวจ ให้ทั่วก่อนนะครับแล้วก็ไปหาอาชีพให้ครบก่อน ส่วนคลิปนี้ผมจะพาไป หาสฟิงค์นะครับสฟิงค์ตัวที่2ไอ phase ที่2นะครับ ให้เราเดินนะครับ เดินจากเมืองเลดทาวนะครับ เดินเลดทาวนะครับเดินย้อนมานะครับ มาเข้าร่องน้ำผ่านมาทางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดิน
I'm sure I can handle this.
ทางเดินก็จะไม่
I'll gather this.
ยากนะ ครับ
It might be of use.
เราเดินตามร่องน้ำไปเรื่อยๆครับแล้วเมื่อก็จะมีทางขึ้น ตัวค่อนข้างหนัก เกมนี้น้ำหนักจะมีผลมากเลยครับ แล้วน้ำหนักนี้จะเต็มเร็วมาก มันจะหนักทำให้ตัวละครเราวิ่งลำบาก แล้วก็จะมีตัว จิ้งเหลนแถวนี้นะครับ เราฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะผ่านไปนะ
Where the Saurian?
ให้เราขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพราะทางนั้นจะไปไม่ได้นะครับจะตันที่แม่น้ำนะครับ เกมนี้ตัวละครเราจะกลัวน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนเราเดินไกลๆนะให้กดเรียก
I am honored to be called to your side, Arisen.
มาอย่างนี้นะครับมันจะวาร์ปมาหาเรา
That was incredible. Never have I encountered such a strategy. Truly?
ตัวนี้นะครับตัวกิ้งก่าหินนะครับแนะนำให้ตีช่วงหางมันนะครับ ถ้าตีช่วงหัวจะตีไม่เข้านะครับ มาถึงจุดนี้นะครับแนะนำให้ มา
Let my magics grant you an elemental boon.
เติมพลังหรือว่าเซต ทีมตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เซตทีมตรงนี้ก่อนนะครับ หากินอาหารเพิ่มบัฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับตรงนี้ นี่การทำอาหารนะครับ จะเพิ่มบัฟให้เรา
Well,
คลิปนี้ ก็
we've eaten our fill. What say we settle our stomachs with a few hours' sleep?
ฝากไว้เท่านี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะ ครับสำหรับคนหลง ทางหรือว่า
Good sleep is the key to a good adventure.
คนที่ quest มันหายนะครับ คำว่า quest หายคือ ถ้าเราทำ quest ไม่ต่อเนื่องนะครับแล้ว NPC ตรงจุดที่เราไปเนี่ย NPC มันจะไม่เกิดนะครับ ถ้า NPC ไม่เกิดนี่เนื้อเรื่องเราต้องย้อนเล่นเลยนะครับ พยายามทำ ตามเนื้อเรื่องที่ผมแนะนำมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าทางที่เราควรจะไปนะครับ ถ้าเราเล่นโดดไปโดดมานะครับ quest มันหาย NPC จะไม่เกิดนะครับ ทำให้เราจบเกมไม่ได้นะครับ มันจะมีเกมนี้นะครับที่ว่าเนื้อเรื่องเล่นโดดแล้ว quest หายนะครับแล้วมีบาง quest นะครับถ้าเรารับ quest บาง quest แล้วเนี่ยมันจะมี cooldown นะครับเราต้องทำเสร็จภายในระยะเวลานะครับ เกมนี้การทำ quest มีผลนะครับ เราต้องเดิน quest ให้จบนะ แล้ว quest หลักๆของ
Curing goods at moment is ever a trial.
เนื้อเรื่องนะครับ เราต้องทำนะครับ
'Tis difficult to predict what one will require ahead of time.
ไม่อย่าง นั้นแล้ว เราจะเดินต่อไม่ได้นะครับ
Adventures are unpredictable.
แนะนำให้เล่น ตาม
'Tis half the joy.
เส้นทางที่ผมแนะนำตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ไม่งั้นจะ เนื้อเรื่องมันจะขาดนะครับ NPC จะไม่เกิดนะครับ สวัสดีครับ